สวัสดีจ้า ยังหน้าหนาวอยู่เนาะ โอ้ย ผู้บ่าวเอาฟืนมาให้ เอาฟืนมาส่ง เราบอกชวนกินกาแฟกินชาก็บ่กิน ฟ้าวกลับบ้าน พู้นน่ะ ขับรถมอไซค์ถอยหลังได้เสย ไปละไปละ เอาฮอดหมามานำบัดนี้ เอาไปบ๊ายบายกัน เดี๋ยวเบิ่งเลากันเลาไปบ้านไส พู้น กลับไปแล้ว โอ้ย เสียดาย ผู้บ่าวหล่อ พู้นน่ะ เดี๋ยวพาชมวิวไอ้ตะเว็นตกดิน พี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย งามกะด้อ ตะเว็นตกดิน อันนี้ไร่ไวน์ไอ้เพื่อนบ้านเด้อจ้า อยู่ตรงข้ามหน้าบ้านเลย โอ้ย โชคดีบ่แม่นไร่ของเจ้าของ บ่ซั้นแล้วสิได้ตื่นแต่เช้าแหกขี้หูขี้ตาขึ้นมา